สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทิดคองออนทัวร์กับมาฮอดบ้านนะครับ เดี๋ยวที่พาไปชม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเป็นจั่งใดเขาป่านาน้ำโอ้งามครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามครับ ครับบรรยากาศ อุ่นวิวท่านผู้ชมเลย มันก็สิย้อนแสงจักหน่อยครับ โอ้ยเขาเขียวกระจีเลยพี่น้องเลย สวัสดียามเช้า บรรยากาศ ท่านผู้ชมเลย เขาขนาดงามเลยครับ โอ้ ทักทายบรรยากาศเขางามๆพี่น้อง โอ้ยงามคักครับปีนี้ อำเภอพยัคฆ์นะครับเด้อ บ้านเราหน่อยพวกเงิน เพิ่นนะ น้ำก็มีครับ ครับกำลัง ห่วงกำลังออกครับ โอ้เหลียงของพี่น้องเนี่ย เบิ่งไงพี่น้องเขาโอ้ อันนี้เขาเอิ้นเขาดอครับเนี่ย เขาดอก็คือเขา ขี้ดื้อนะครับ อยากออกห่วงก้อนหมู่ เพิ่นสิเอิ้นเขาดอ เบิ่งห่วงใหญ่ๆเลย โอ้งามครับ นี่นะครับชีวิตท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเฮา ท่านผู้ชม บรรยากาศสดชื่นน้ำสาว ก็คืออยู่ในเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามครับ พี่น้องเอ้ยมาบ้านยามใดก็บ่อยากกลับเด้อบัดนี้ โอ้น่ะโอ้ ข้างหลังก็เป็น กบ บ่อเลี้ยงกบครับข้างหลังนี่ อันนี้ก็สิเป็นรีสอร์ทน้อยๆครับ เพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ทรมานรีสอร์ทครับ เป็นหยังเอิ้นทรมานรีสอร์ทเพราะว่า เมาแล้วนอนเลยครับ เหมาะคัก นี่นะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา บ้านนอกเขาครับ มื้อนี้ทิดคอง ออนทัวร์ก็มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมเอ้ยตามสัญญาน่ะที่บอกว่า สิมีแนวดีๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เดี๋ยวต้องมีอีกหลายอย่างนี่ครับ ให้เบิ่งเขาทงไฮ่ทงนาก่อน โอ้ เอาเฟียงไปให้งัวให้ควายพี่น้อง กองเฟียงใหญ่ ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกบเด้อท่านผู้ชม กบก็มีปลาก็มีครับ มันแอบอยู่ครับตอนนี้ ครับนี่ก็สิเลี้ยงกบ ครับ อันนี้ก็หมาครับนี่ ป๊อปมันสิชื่อป๊อปครับเอิ้นป๊อปมันก็สิงวกปับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไป เดี๋ยวมีอีกหลายคลิปต้อง ที่หามา ให้ท่านผู้ชมได้ชม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ในคลิปต่อไปก็พาไปไร่ไปนาคือเก่า สวัสดีครับ